ก็สวัสดีกันด้วยคลิปนี้มาอยู่กับ Copter 4310 Channel กันอีกแล้วก็คลิปนี้จะมาแกะกล่องพรีวิวเจ้าตัวไมโครโฟน BM-800 นี่ตัวก็จะมีกล่องอันนี้แล้วก็กล่องอันนี้ก็จะเป็นตัวจ่ายไฟให้เจ้าตัวไมโครโฟน bm-800 เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า อ๋ออีกฝั่งนี่แกะมาจากตรงนี้เปิดขึ้นมาก็จะพบกับว้าวอันนี้จะมีตัวกันลมที่เอาไว้ติดกับขาตั้งของมันนี่นุ่มนิ่ม <laughs> อีกอันถัดไปก็จะเป็นฟองน้ำเอาไว้ใส่กับเจ้าตัวไมโครโฟนเอาไว้กันลมได้อีกชั้นวางนี่ก็จะเป็นเจ้าตัวไมโครโฟน bm-800 อันนี้สีทองสวยมาก <laughs> วางนี่ก็จะเป็น shock mount หรือเปล่าไม่รู้จะไม่ได้ <laughs> เอาไว้เสียบไมโครโฟนกับขาตั้งอันนี้ก็จะต่อกับตัวนี้เอาไว้ยึดกับโต๊ะนั่นเองโต๊ะอันนี้ก็อะไรเนี่ยไม่รู้จักอันนี้ก็จะมีสายที่ต่อจากเจ้าตัวไมค์เข้าเป็นอันนี้จะเป็นแจ็ค 3.5 2 ขีดต่อเข้ามือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์อันนี้ก็จะเป็น USB Sound Card เอาไว้ใช้กับคอมพิวเตอร์ก็จะมีรู2รูด้านล่างมันเสียบกับไมค์ก็คือสายนี้แล้วก็หูฟังเราเสียบกับหูฟังที่เรามีแล้วก็นี้ก็จะเป็น volume เพิ่มเอาไว้เพิ่มลดเสียง volume นั่นเองอันนี้วางไว้ข้างๆก่อนอันนี้ก็จะเป็นตัวจ่ายไฟ Phantom Power 48 วัตต์นี่เปิดมาก็จะมีสายเอาไว้ต่อกับไมค์เข้าตัวนี้แล้วก็เจ้าตัวจ่ายไฟก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็อะแดปเตอร์ต่อไฟบ้านเข้าตัวนี้เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งเจ้าตัวไมโครโฟนนี้กันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ ต่อไมค์เข้า Phantom แล้วก็ต่อ Phantom อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่ เป็นเสียงจากไมโครโฟน Boya BYM1 ที่รีวิวไปในคลิปที่แล้วหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบในโปรแกรม Audacity กันว่ามันจะเป็นยังไง ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 โอเค เดี๋ยว จะลองสลับไปที่ตัวเจ้า bm800 กัน ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้เป็นเสียงจากเจ้าตัวไมโครโฟน bm800 แล้วก็ ต้องขยับเข้ามาใกล้ปากใน ระยะหนึ่งเลย ก็อันนี้เสียงดังเหมือนกับที่พูดกับเจ้าตัว Boya เมื่อกี้เลย Boya มันอาจจะดังกว่าเพราะว่ามันติดอยู่ใกล้ปาก ก็อันนี้เดี๋ยวลองขยับมาใกล้ๆแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบในAudacity กัน ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 โอเค ก็ เราขออนุญาตดูไปเป็นสคริปต์โปรแกรม ก็โอ้ <laughs> ดูไม่รู้เรื่องเหมือนกันเลยเพราะว่า มันเป็น noise หมดเลยตรงนี้ ก็ เจ้าตัวสเปคของ BY เอ้ยไม่ใช่ <laughs> bm800 ชื่อมันคล้ายๆกันสับสนกันหมดเลย ก็จะรับเสียงแบบ cardioid ก็คือเป็นรูปหัวใจก็จะรับแต่ด้านหน้า ด้านหลังถือว่าถามว่ารับได้ไหมก็รับได้ แต่ว่ามันจะเบา หรือเปล่า เห็นไหม ด้านหน้ามันจะรับดังกว่า ด้านหลังมันก็รับ แต่ว่ามันรับไม่ดังมากสักเท่าไหร่ก็ นั่นแหละ แล้วก็ ตัวนี้ สั่งมาจาก Shopee ราคาประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ 600 กว่าบาท เดี๋ยวลองกลับไมค์ไปเป็นตัวโบย่าเผื่อจะได้เห็นความแตกต่างที่มากขึ้น ตอนนี้กลับมาที่เจ้าตัวโบย่าแล้ว ก็เสียงระดับเสียงมันก็ฟังดูแล้วมันก็ประมาณน่าจะพอๆกันหรือเปล่าถ้าเอาไมค์ไว้ใกล้ปากด้วยเจ้าตัว BM อะนะ เสียงมันก็พอๆกันแล้วก็ พูดต่อจากเมื่อกี้ก็ใน Shopee เดี๋ยวถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ก็อันนี้ซื้อมาเป็นตัวสีดำหัวมันจะสีทองเลยเห็นไหม สีทองสวยมาก <laughs> แล้วก็ตอนแกะมาไม่รู้ว่าเพื่อนได้เอาอะไรออกไปหรือเปล่า ก็ไม่มีคู่มืออะไรเลย <laughs> ก็จากที่ดูได้จากตอนเมื่อกี้ที่ตอนทำไม่ใช่ตอนติดตั้งก็คือโอ้โหนั่งแบบไม่รู้จะหยิบอะไรก่อน ก็หยิบเอามากองรวมๆกัน แล้วก็เอามาต่อกัน <laughs> จนได้มาแบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวลองกลับไปที่ไมค์ bm-800 กัน ฮัลโหล ตอนนี้กลับมาที่เจ้าตัวไมโครโฟน bm-800 แล้ว ก็โอ้โห มันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ที่ใหญ่ คลิปนี้อาจจะเป็นแกะกล่องเจ้าตัวไมค์เป็นคนสุดท้ายของประเทศไทยก็ได้ เพราะว่า <laughs> แอบดูมาแล้ว ยังไม่มีในปีนี้ 2021 นี้ยังไม่มีคนไหนเข้ามาแกะกล่องติดตั้งให้ดูเลยของประเทศไทยนะ <laughs> นั่นแหละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะได้เจอได้ฟังเสียงจากเจ้าตัวไมค์ตัวนี้กันแน่นอน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กันด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย